สวัสดีครับ CT Music Shop ครับ
พี่ครับผมกำลังหาแอมป์ไปต่อกับมัลติเอฟเฟกต์อะครับพี่
เพื่อไม่ให้อาการ preamp ซ้อน preamp นะครับ พี่ขอแนะนำว่าแอมที่เราจะต้องใช้เนี่ยต้องมีช่อง return นะครับ
และรุ่นไหนมี send return บ้างอะครับผม
พี่ขอแนะนำเป็น Custom เค จี สองหนึ่งสอง เลยครับ ตัวนี้เนี่ยกำลังขับที่ สามสิบ วัตต์ครับ และก็มีดอกลำโพงที่ สิบสอง นิ้วครับ สอง ดอกนะฮะ ราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นเองครับ
โหพี่มีตู้เล็กๆวัตต์น้อยๆไหมอะ
เอ่อถ้าตู้เล็กๆ วัตต์น้อยๆ นะครับ พี่ขอแนะนำเป็น Marshall ดี เอส แอล หนึ่ง ครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ยกำลังขับอยู่ที่ หนึ่ง วัตต์หลอดเท่านั้น และตัวดอกเนี่ยมีขนาดเพียง แปด นิ้ว ส่วนราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาทเองครับ
โหพี่ผมจะเอาไว้ซ้อมในห้องเองครับไม่อยากได้ใหญ่ไม่อยากได้แพงอะครับพี่
งั้นต้องนี่เลยครับ GTRS GCA ห้า กำลังขับ ห้า วัตต์ ดอกลำโพง สองจุดสอง นิ้ว ขนาดเล็กพกพาง่าย เหมาะกับการใช้งานร่วมกับการจำลอง preamp และ cabinet ได้อย่างดี และที่สำคัญมาพร้อมแบตเตอรี่ในตัวเป็นแบบ recharge และพร้อมการเชื่อมต่อบลูทูธไว้เปิดเพลงได้อีกด้วย เจ๋งแค่ไหนไปดูกัน ก็เจ้า GTRS GCA ห้า ตัวนี้นะครับ ได้ถูกออกแบบไว้ใช้งานร่วมกับ GTRS Guitar ที่มีระบบ Processor ไม่ว่าจะเป็น แอมป์กีตาร์เป็น cabinet กีตาร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานกับ GTRS ได้อย่างดีเลย รวมถึงใครนะครับที่อยากจะเอาไปใช้งานร่วมกับ Multi Effect ตัวนี้ค่อนข้างเหมาะเลยนะครับ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่มี preamp ครับ ก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าแอมป์ที่มี Send Return เนี่ยจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยมีราคาอยู่ที่ประมาณไม่เกิน สองพัน บาท เพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไปใช้งานร่วมกับ Multi Effect นะครับ หรือ GTRS เนี่ยก็ค่อนข้างเหมาะเลยทีเดียวนะครับ และด้วยขนาดของเขานะครับที่มีไซส์ค่อนข้างเล็กนะครับ ใครที่เป็นสายท่องเที่ยวเนี่ยก็ควรมีติดตัวไว้เลยนะครับ ก็อยากจะเอากีตาร์ไปเล่นกับแอมป์เนี่ยถือมือเดียวพกพาได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเป็นแบตเตอรี่แบบ recharge นะครับ สามารถใช้งานได้สูงสุดถึง เจ็ด ชั่วโมง และถ้าหมดเนี่ยเราก็เสียบ ยู เอส บี Type C ชาร์จไปได้เลยครับ เรียกได้ว่าเราก็มีแอมป์แบบไร้สายไว้ใช้งานเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีระบบบลูทูธนะครับไว้เชื่อมต่อกับมือถือนะครับ ใครอยากจะเปิดเพลงเอาไว้ฟังเล่นๆ หรือเอาไว้ซ้อมกับกีตาร์ก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ และสำหรับใครนะครับที่ใช้งานร่วมกับ GTRS Guitar นะครับที่ตัวกีตาร์เนี่ยมันสามารถ ยู เอส บี จากตัวกีตาร์เข้าไปที่มือถือ แล้วก็กด Record อัดภาพได้เสียงดีๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าในการมอนิเตอร์เนี่ยถ้าเราจะใช้หูฟังกับ location ที่มัน minimal minimal เนี่ยมันก็ไม่เท่ใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไปตั้งในฉากและเป็นมอนิเตอร์ให้เราเท่แน่นอนครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังการทดสอบเสียงของเจ้าลำโพงตัวนี้กันนะครับ โดยผมจะใช้ GTRS Guitar นะครับที่จำลองแอมมาเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็จะลองทั้งเสียง clean เสียงแตกนะครับ แล้วก็ แตกมากๆเอาไว้โซโล่อะไรเงี้ยครับ ให้ทุกคนได้ลองฟังกันดูนะครับ และผมก็จะลองทดสอบนะครับกับ Multi Effect อีกนิดนึงให้ดูนะครับว่าเสียงเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ก็สรุปนะครับ จากที่ผมได้ทำการทดสอบด้วยตัวผมเองนะครับ เสียงเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ และเรื่องความดังของเขานะครับ ใช้เบาๆก็ดีนะครับ หรือจะเปิดจนสุดเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความดังที่พอสมควรอยู่นะครับ และเจ้าลำโพงตัวนี้นะครับเหมาะกับใครบ้างนะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้ Multi Effect หรือ GTRS นะครับที่ยังไม่มีแอมป์กีตาร์หรือลำโพงอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ด้วยราคาที่ไม่แรงมากนะครับ หรือใครนะครับที่เป็นสายชอบเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ พกแอมป์ไปเล่นต่างจังหวัดบ่อยๆ ตัวนี้เนี่ยมีขนาดเล็กและเป็นแบตเตอรี่ในตัวนะครับ รวมถึงมีบลูทูธในตัวอีกด้วยนะครับ ก็เหมาะเช่นกันนะครับ ซึ่งในเรื่องของราคานะครับ ก็ถือว่าดีงามเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าค่าตัวเขาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เรียกได้ว่าใครที่กำลังมองหาลำโพงไว้ใช้งานร่วมกับ Multi Effect หรือ GTRS นะครับ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์เลยทีเดียว สำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ CT Music Shop นะครับ โดยผมนะครับจะทิ้งรายละเอียดและช่องทางการติดต่อสินค้านะครับไว้ที่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาแล้วครับ สวัสดีครับ